ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามานะครับที่ไร่ลูกค้าที่ปลูกข้าวโพด ln388 นะครับ ที่บ้านโคกนกตำบลสาลิกานะครับ
โคกสาลิกาตำบลบุญทัน
บ้านโค กนกสาลิกาตำบลบุญทัน
จ้ะ อ่ะ
นะครับ มาพบกับคุณแม่เจ้าของสวนเลยครับ ครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับแม่ชื่ออะไรครับบอก
ชื่อไอ้ดวงจันทร์ค่ะ ไอ้ปลูกข้าวโพด388นี่
ปีที่อะไรแล้วครับแม่
ปีที่สองปีที่สามค่ะ
ปีที่3 เป็นบ่นะครับ
ปีที่สามจ้ะ
ผลผลิตเป็นไงแน่นอนแม่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนี่ก็ได้ตันละ
ได้
โอ้
ไร่ละแตกตัน
ปีว่างหันนี่ได้ ตันละตันหาบ่
ตันหาอ๋อครับ
จ้ะ ตันหานี่ล่ะ
นี่คือข้าวโพดที่คุณแม่เพิ่นปลูกนะครับ
แม่นค่ะ
ครับนี่ครับ อันนี้เข้ามาที่สวนครับสีมันที่สดนะครับ สีสวยนี่คือข้าวโพด388นะครับ กะนะครับคุณแม่เป็นลูกค้าของบริษัทเฮานะครับมาประมาณปีนี้ปีที่3แล้วแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับนี่ครับเพิ่นใส่ กระสอบนี้เลยครับ นะครับปลูกมานะครับ ราคากับบ่แพงกันบ่แม่นะครับแต่ว่ามาปลูกแล้วข้าวโพดได้คุณภาพดีฟักมันเป็นยังไงแม่ฟักมันใหญ่ซ้ำพวกไพโอเนียบ่
แม่นค่ะ
ซ้ำ
บ่ใหญ่กว่าทอค่ะแต่ว่าน้ำหนักดีกว่ากัน
มันมีสองฝักกันเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ ปกติแล้วเนี่ย ฝักหนึงเนี่ยกันเป็นพวกไพโอเนียกับ4ขีดอันนี้สองฝักได้ประมาณได้ขีดเนี่ยเคยสั่งบ่
บ่ได้สั่ง
ครับ
<laughs> แม่บ่ได้สั่งแต่ว่าก็สิเอาไปสั่งลองมึงอยู่เดี๋ยว
ครับ ครับ
มื้อนี้ล่ะ
ครับ
<laughs>
เพราะว่าของลูกค้าที่ผมไปเบิ่งมาหลายสวนมันได้7ขีด2 ฝัก
เออเออ
มันก็สิเหนือกว่า3ขีดนะครับนี่คือข้อดีของข้าวโพด3ฝักตัวนี้นะครับ ln388 นะครับ กะนะครับยืนยันเนาะแม่เนาะนะครับว่าได้ผลผลิตดีอีหลีนะครับ
จ้ะ แม่นแม่น
ครับออก2ฝักทุกต้นบ่แม่
ก็ทุกต้นอยู่ค่ะขันมันทีบก็บ่ทุกต้นเด้อค่ะเพราะที่ว่าเฮาตัวกันอีก
ครับ ครับ ครับแต่ว่าคันได้ระยะมัน25เส้นนี่ออกทุกต้น
เออ แม่นแม่นแม่น
ครับ
ออกทุกต้น
ถ้า25เส้นนะครับออกทุกต้นเลยนะครับ แล้วก็พันธุ์มันนี่กระสอบนึงปลูกได้เท่าไรแม่ปกติแม่ปลูก
กระสอบหนึ่งปลูกได้
3ไร่ได้บ่
3 ไร่4 ไร่อยู่
4ไร่
จ้ะ
อ๋อครับ
ประมาณ 4 ไร่นี่แหละ
อันนี้คือของแม่ดวงจันทร์ที่เพิ่นปลูกอยู่ หนองบัวลำพูนะครับ ตัวนี้นะครับ
จ้ะ
กะ ทำผู้ใดบ่เชื่อโทรมาถามได้บ่แม่
แม่น
ครับเบอร์โทรเบอร์ยังจำได้บ่แม่
098
ครับ
603
603ครับ
6249
6249ครับโทรมาถามได้เลยครับเพิ่นบอกนะครับว่ามันได้จริงบ่นะครับ
จ้า จ้า
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับนะครับที่แม่ให้โอกาสมาเบิ่งสวนมันกำลังสิหักข้าวโพดครับว่าสิมาข้าวโพดซอยเพิ่นครับมื้อนี้ครับ
จ้า <laughs>
ยังไงขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
นี่อัน